กราบสวีดัสสวัสดี พ่อแม่พี่น้องที่หน้าตาค่อนข้างที่จะดี มีฐานะที่หลงเข้ามารับชมกันด้วยนะผมนะ มือนี่ไอเดซิผ้าค้นเบิงไปเล่นกับ Wassana ครับพี่น้องครับ เออน้องป้อนแบบว่าพึ่งได้แชมป์โลกมาเลยนะ เฮ้ยตึงเกินไปหรือเปล่าครับ แล้วแบบว่าพี่จะชวนน้องป้อนไปเล่นแหลงกับพี่อะไรอย่างเงี้ยอืมก็พี่ก็ไม่อยากจะโม้เท่าไหร่ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยครับผม เราเนี่ยไปสุ่ม เอ็ม ห้าเก้าศูนย์ ก่อนเพราะว่ามันเพิ่งเข้ามาใหม่ไป อ่ะ ตอนนี้เหลือห้าสิบวิสุดท้าย เฮ้ย คนแรกของเกม Free Fire ที่จะได้จับ เอ็ม ห้าเก้าศูนย์ Digimon เอาละ เอาละ เราเตรียมเพชรมาไว้ นิดเดียวนะครับผม ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ประมาณ สามแสนหนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสาม เพชรนะครับผมไม่รู้ว่าจะหมดเท่าไหร่นะ ตอนนี้ใกล้แล้วครับผม สามสิบวิสุดท้าย อ่า ใกล้ละ ใกล้ละอู้ สาม สอง หนึ่ง กดเข้าไป เป็นแบบลังพึ่งครับทุกคนครับผม ใช้ สองร้อยเก้าสิบเก้าโทเค็นแล้วก็มีกระเป๋า เออ เฮ้ยกระเป๋าก็เป็นตะลักเป็นตะฮักเป็นตะแพงอยู่นะ เออ แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์ด้วยหรือเปล่าอันนี้ เฮ้ย เอาเลยครับผม คนแรกของเกม Free Fire ครับผม ไปเลย ไป ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ครั้งที่สี่ ครั้งที่ห้า ครั้งที่หก เฮ้ย โอ้ยแม่มันนี่กูเบอร์อยากได้อันนี้เฮ้ย ครั้งที่เจ็ด แปด เก้า เฮ้ย สิบ สิบเอ็ดเฮ้ย โอ้ย คือออกอันนี้วะเฮ้ย คือบอกออกซ่องวะ โอ้ย สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด แม่งเริ่มมืดหลายวะเฮ้ย สิบแปด สิบเก้า ครบครับพ่อแม่พี่น้อง สิบเก้าครั้งครับผม เอ็ม ห้าเก้าศูนย์ คนแรกของเกม Free Fire ประเทศไทย สุดยอดไปเลย โอ้ ปรบมือให้ตัวเองครับผมปรบมือให้ตัวเองครับผม ได้แล้วครับผมได้แล้ว เดี๋ยวเราโดดนี่เลย ศักดิ์สิทธิ์
พี่พี่บอกให้น้องมารับกระสุนพี่ดู skill น้องก่อนเลย เอาเดินมาแล้วเอา
นะ
skill สไนมาเล่นเลย
ไม่เป็นไร เราเน้นรับเล่นนับรับนิดเดียวพอ
skill บาร์บี้
เตรียมตัว
ไอ้นี่เล่น skill ไหนก็ down เร็ว เฮ้ยมานะมานะ
ตีหนึ่งอ่ะสองตีอ่ะ
เป็นเรื่อง เอ้ามันหายไปไหนละ
มันบิน เออมันหายไปไหนแล้ว
เอ้า
มันบินขึ้นเขาเลยวะ
ไม่แต่ข้างหน้าเรามีนะแต่ข้างหน้าข้างหน้าเรามีนะข้างหน้าเรามี
ข้างล่าง
เอ้ามันลงถึงพื้นแล้วเหรอวะ ไม่พี่มองไม่เจอ
ไม่ไม่มาคนละตัวกันพี่เดชไออันนี้มันคนละตัวที่พี่เจอนี่มันลงไปนี่ mark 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 ฝั่ง mark
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
มัน
เฮ้ยมันเล่นตัวเส
อุ้ยวิ่งไกลเลย
มันโดดอะไรของมันวะ บักหามึงเอ้ยกูงงหมดเลย
วิ่งไปไกลเลยอะ
น้องทำไมไม่กดโฮเมอร์ล่ะครับน้อง
เรากดไปแล้วพี่มันมาตรงผม
กดแล้วพี่
เอ้าทำไมพี่ไม่เห็นอะไรเลยวะ
มันตรงผมมันมาตรงผม ไม่มันมาตรงผมพี่เดชมันไม่ได้ลงตรงนั้น
อยากได้เงินซื้อ item
มันเบี่ยงมา
อ๋อ มันไปวงฟ้า
นี่ ไอตัวนี้แหละมันมันมานี่
อยู่นู่นเลยอยู่นู่นเลย
มันอยู่บ้านมันอยู่บ้านแดงนะ
ฟ้าเองไม่ต้องมาฟ้า
บ้านแดงก็มีตรงนี้ก็มีพี่เดชในเมืองอ่ะใน
พบศัตรูแล้ว
รอ save เลย
เมืองก็มีนะ
พี่น่าจะ
บ้านแดงมี
ได้ครับ
ไปตรงนั้น
มีโอกาสล่วง
บ้านแดงมามีนะ
พี่เบลอๆ ข้างบนโล่งเด้อ
โอเคบ้านแดงฝั่ง mark มีนะที่ผม mark ไปอ่ะ
อ่ะฮะ
หน้าผมมีตัวหนึ่ง
มองอยู่แต่ไม่เห็น สวย
เฮ้ยสองตัว ไป
สวย เก็บของฟินฟิน
มาแลกเบอร์ผมเลยพี่มีซองอะไร
เฮ้ย โดนโฮเมอร์ว่ะ
ขอของหน่อย
ใครแอบอยู่แถวนี้ ออกมาเดี๋ยวนี้ จะเอ๋ เอาเหมือนบอทเลย
ในบ้าน
เอาทำไมมันถึงแต่งตัวเหมือนบอทอย่างนี้
พี่มีรถมาหาผมครับ ผมเดี๋ยวไปหาพี่นะ
เฮ้ยเต็มเลยพี่เดช เป็นสองตัว เราสอง
ดาวดาว
ทำดาวไว้ทำดาวไว้อีกตัวหนึ่ง ขอดาวละ
ไปที่คลังแสง
Double kill.
เก็บสี่ให้แดงๆช็อตนี้ต้องไฮไลท์
เองได้ซองใหม่แล้วเหรอ
ได้แล้วเอามาเลย
ไหวมามามา ไอ้ไฟเองหนีมามันประมาณกี่ตัวน้อง ได้ถามมันไหมตอนที่มันมาหาเองอะ
ประมาณ ไม่ได้ถามพี่ผมวิ่งมาอย่างเดียวเลยผมผมสับปืนแตกเลยผมก็เลี้ยงหาย
ฮะ อ้าวแล้วทำไมเองไม่ถามล่ะว่าเข้ามากี่คนเราจะได้ไปรับแขกถูกน้อง แล้วถ้าเราเล่นอย่างนี้มันจะไปรู้ได้ยังไงล่ะโอ้
รับภารกิจล่า
ย
ก็มาดิ
หัวแล้ว
ทีหลังต้องถามเขาด้วยนะเว้ยอยู่ถามเขาก่อน
ส่งตัวพี่ส่งตัว
เฮ้ยเอาละข้างล่างมาแล้ว
ได้พี่ได้ได้
ตอนนี้พี่เหมือนมองจอไม่ค่อยเห็นอะ
ใช้ skill ค้นหา
ตาพี่มันจะบอดแล้วหรือเปล่าเอ้ยเอ้ยมาแล้วโอ้ยเอ้ย
เฮ้ยต้นไม้หน้าผมเลย อู้
ข้างล่างดาว
ตอนนี้โดนไปแล้วสามสิบอยู่
แล้วป้อนดาว
Triple kill.
อยู่ตรงศพผมเลย
เดี๋ยวพี่ล้างแค้นให้น้อง ร่วง
ค้าพี่ค้ามัน
Quadra kill.
พูนอยู่พุ่นน้อง
พบศัตรูแล้ว
เอามันมันตูนกันนี่หว่า
มันอยู่โคตรไกลเลย
มันแล่นไอ้มันแล่น อุ้ย
แม่งยิงเหลี่ยมเทพเว้ย
ใครทำอ้ายผม
ไอตัวนี้ดันมาเหรอ เท้าขึ้นแล้วป้อน
ใต้บ้าน
สวย สวย มาดิวะเฮ้ย
ไปตรงนั้น
เดี๋ยวจะตัวขวาลึก ปู๊ดเลย ไอตรงบ้านแบบสุดขอบแมปอะ
ก็มาดิ ชุบหมดพร้อมบวก
โอเค
ไม่แน่ใจว่าเป็นตี้มันหรือเปล่า
ไม่พบเป้าหมายในระยะ
เฮ้ย มึงจะไปไหนเฮ้ย กลับมาเฮ้ย ใส่ไปใส่แล้วเพื่อน เฮ้ยไรวิ่งไรวิ่งแววเลย
เดี๋ยวลาดเลยแล้วกัน
ฟ้าตามมาฟ้า
โฮเมอร์อีกยี่สิบวิพี่ โฮเมอร์ประมาณยี่สิบวิ
อืม เฮ้ย มีคนในเมืองกับป้อนวะ
ใช่ใช่วิ่งออก
พบศัตรูแล้ว
ยาว
ตรงพี่มาร์คมีอีกตัว เฮ้ยสองเลย
ใช่ผม
สวย
อ๋อรักคิวกูทำไมอ่ะ
แตกหนึ่งเตะ
เอา
ตาวานตาตู
นั่งดูยาวๆเลย
มันจะหมดหมดหมด
ไอ้ฟ้าทำไมเองรัดพี่ล่ะ
นู่นขอโทษครับ
อ๋อ เราทำเกินหน้าที่อีกแล้วเนี่ย หน้าที่เราคือรับกระสุนไม่ใช่เหรอน้อง เฮ้ยทำไมตามองคนไม่เจอวะ เฮ้ยมันเป็นอะไรวะ
ไม่โฟกัส
ปกติมันจะมันจะเล็งมันจะเข้าหัวนะเว้ย แปลกๆว่ะคืนนี้มันแปลกๆ
และ อืม
มันเหมือนมีราศีอะไรกบไว้หรือเปล่าวะเฮ้ย มันเหมือนจะมีราศีแชมป์โลกกบไว้
ไม่พบเป้าหมายในระยะ
ไม่อยากให้เราโชว์ ฟ้าเปิดตาล่าฟ้า เฮ้ยเมื่อกี้นี่แบบว่ามันแบบนั่งติ้มติ้มเลยอ่ะ
ได้ครับ
ติ้มติ้มเลยอ่ะ แสงหน้าจอมัน drop หรือว่าแอร์ไม่เย็น นี่นะทุกคน ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน
รับภารกิจล่าหัวแล้ว
เฮ้ย ไอตัวนี้เนี่ยเลยเนี่ยที่มันยิงพี่ตอนแรกอ่ะ
ไปตรงนั้น
อยู่วงกดว่ะ สวบเลยไปสวบเลย เฮ้ยข้างหน้าเมืองก็มี ล่วง โหเลือดเหลือซิปแม่งมาเนี่ย อุ้ยเคนข้างหน้านี้ก็เหมือนจะมีนะเนี่ย
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
Dominating.
ข้างล่างเลยพี่ข้างหลังเลย
มาแล้วจ้า
อุ้ย
กี่ตัววะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสามตัวว่ะ สวยละ โดดมาได้ปะ
ฟ้าโดนตรงเคนนะพี่โดนตรงเนี้ย
ช่วยชูบ้านพี่ได้ไหม พี่มาอยู่แล้ว
เบ๊ะ
อืม อืม กูตกไม่หยุดเลยแต่ใต้ดินแบบ
<laughs>
ไอ้
Unstoppable!
อุ้ยตรงเป้าอ่ะ
แต่ลำโพงเอ้ย หมดจ้า
หมด
แตกหนึ่งเต้นั่งดูยาวๆนะพวก
กำลังไปหา ฝั่งนู้นเป็นยังไงบ้าง
อุ้ย
ปลอดภัยดีหรือเปล่า
ได้อยู่
หลายอยู่อ้าย
มันอยู่กับเองเลยป่ะน่ะ
ไม่ใช่ไหนไม่ใช่ไหนมี
ตรงตาล่า
มาที่โดดเหรอ คนฟ้าเหรอ มันมันสลิงออกแล้ว
อืม
สลิงมีคนออก
อ้าวเจอมาฝั่งนี้เจออ้ายบัดนี้ ไปฟังคุณเจอป้อนมาฟังพี่เจอเดทเอาแล้วมึงเสียจังได มึงสนตีน ตายซะเออ
แตกหนึ่งเต้นั่งดูยาวๆนะพวก
ไปเรือไหมเราไปเรือไหม
ไปเดไปเด
กระสุนสลิงพี่เยอะนะแบ่งไหมมียี่สิบห้านัดอะ
ผมมี มียี่ห้าเหมือนกันเลย
โอเค
โอ้ยเจอหนุ่มมีทองใหม่แล้ว
เฮ้ยสองพี่สองพี่สองสองพี่
เอา
พี่เปลี่ยนผิดเนาะ ไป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  เหมือนจะอยู่ตัวเดียว จะเอ๋ จะไปไหนจ๊ะ
มันลงใต้เรือเหรอ
มันลงซ้ายไปอ่ะ
ใช่ใต้เรือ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 
ปั๊บ ปั๊บ
ตาเดาเปล่า
สวย
ลาล่าต่อเนื่อง
ได้ รู้สึกว่าเวลาหนาวหนาวไม่กดอันนี้ไม่ค่อยโดนเนาะ กดลากลูกซองอันนี้แบบลากเลยอะ
รับภารกิจล่าหัวแล้ว
ลากไม่ถึงคน
ศึกนี้เดือดใครจะครองแชมป์
ก็ลากเลยนะทุกคน ซองใหม่มันไม่ล็อกเป้าเหมือนโทก้อนเนาะแต่ว่ามันดีนะทุกคน มันดีอยู่นะ
ไม่พบเป้าหมายในระยะ
สามารถไปแบบใช้กันได้นะครับมันยิงเร็ว แต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้ยิงให้คนดูดูเลยแต่ว่าผมไปลองเล่นมาละ ถือว่าช่ำชองครับคือก่อนเล่นน่ะ สิบเจ็ดคิวสิบหกคิวสิบสี่คิวหมดเลยนะ แต่พอเล่นเท่านั้นแหละ ไม่ได้ยิงเลย
ระวังจุดเด็ดตัว
ดาว เฮ้ยสองตัวเลยระวัง อ๋อป้อนนี่หว่านี่ว่าน้อง ถ้าตรงนี้ไม่ต้องระวังละ
มีอีกนะพี่มีอีกมีอีก
คนระวังน่าจะต้องเป็นทีมมัน
มีอีกตัว
สวยน้อง
Killing spree!
มาดิ
แค่นี้
เหมาเหมาเหมา
ไปไหนหมด มันมีแค่สาม ไม่ในเมือง เขาสูงเหรอ ในเมืองในบ้านข้างล่าง บ้านใต้เสา
โดนวิ่งแล้วพี่โดนวิ่งแล้ว
จะวิ่งไปเอารถ
ยังเห็นได้ไงอ่ะ
ค้นหาและทำลายเลย
ใช่
แตกหนึ่งเต้นั่งดูยาวๆนะ
พี่แปลงขึ้นไป
อืม
พวก
กระสุนสลิงเกลี้ยงเลย
ตามตรงๆนะพี่เดชบอกทิศผมอะผมไม่รู้เรื่องนะ
ทำไมอ่ะ
ผมไม่เคยดูทิศเลยนะเล่นเกมอะ
อ้าวเหรอ
ใช่
แล้วดูจากอะไรอ่ะ
ดู
ไม่มีตัวขี่รถพี่บอลมีตัวขี่รถ
ตั้งแต่อยู่กับพี่ อยู่กับทุกคนอะผมไม่เคยดูทิศอะไม่มีไม่ตั้งแต่คอมามันไม่บอกทิศกัน
อะไรพี่บอล
อ๋อ
เฮ้ย
อยู่กับพี่อยู่กับตอนอยู่กับพี่ดนก็ไม่ได้บอกทิศบอกแบบตำแหน่งตำแหน่งเป็นจุดเป็นจุดอย่างเดียว
แตกหนึ่งเต้นั่งดูยาวๆนะพวก
โอเค อ้าวเจ๊เจอเจ๊ตัวหลุด
Killing spree.
เอ้ยอยู่เคนเคนฝั่งนู้นมีอ่ะ แต่ต้องเข้าวงก่อนวะ
ผมบอกเป็นที่ ผมผมบอกเป็นที่อย่างเดียว
อืมกันเนี่ย
ที่นี้ตรงนี้ตรงนี้อยู่บ้านนี้
อืม
กับมาร์กอะ มันเห็นชัวร์ไงมาร์กมันต้องหันมั่ว
เอ้ยเอ้ยมันกำลังจะโดด
Team Wipeout.
แตก
แตกหนึ่งเต้นั่งดูยาวๆนะพวก
ใช่บ้านข้างล่างเนี่ยพี่เดชตรงผมเต็มไหมเคนเนี่ย อุ้ย
วางประตูวาร์ปแล้ว
รอช่วยอยู่
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ผมดาวผมดาว
ตัวลงใหม่เลยพี่เดชฝั่งนี้เยอะ
โอ้
ตรงไหน
ฝั่งตู้อะพี่เดช
โหปืนแม่งอย่างแรงเลย
เดี๋ยวผมมาให้เดี๋ยวผมมาให้
อืมเกือบเกือบหัวแตกตรงนี้
ไปตรงนั้น
มันเอ็ม หกศูนย์อะพี่เดชปาละ โอ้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 เออเออ
ยัง
ตรงมาร์เก็ตเลย
มึงเจ็บมาก
หกตาย
ฟ้าชุบตู้หน่อย
โอ้โห
นะครับ
Killing spree.
ผมเกิดได้พี่เดช
Team Wipeout.
แตกหนึ่งเต้นั่งดูยาวๆนะพวก
ขอของหน่อย
ปั๊มมี แล้วก็ใต้เท้าพี่มั้ง
ข้างบน
แล้วก็ข้างบนกับพี่เลยวะ
โดนกันระเบิด หน้าผมตั้งไอ้นี้ดักมาแล้วนะ ยังโดนอ่ะ
เฮ้ยเล่นอะไรไม่รู้ป่ะน้อง สมองมันไม่สั่งการเมื่อกี้เนี่ยเหี้ยอะไรของกูเนี่ย
รอบ
ไอ้เหี้ย กูโดดไปเขายิงเฉย ฟ้าไหวปะ ไอ้ฟ้าเองอย่าตายนะเว้ยน้อง เองต้องกัดแค้วไว้นะน้องเข้ามาในวง ข้างบนเคนตัวเดียว
โชว์ฟอร์มงี้
มันไม่มีของด้วย
นอนม
โอเคครับ
แต่เมื่อกี้พี่โดนตัวไกลยิง
า
มามามาตรงนี้มาตรงนี้ ฟ้าขึ้นมา
ใช้ skill ค้นหาและทำลาย
สวยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยว
มาเลย
เลย
มาเล่นตัวโมโคหน่อยฟ้า
โอ้โห ไม่ตาย
โมโคจะดาวพี่โมโคจะดาวโมโคเจ็บมาก
อืม
ดาวค่ะ ไว้ไว้ไว้
เหรียญผมหมดพี่เฮ้ยหลังหลัง
เล่นเลยเล่นเลย
นี่ฮะ เดี๋ยวพี่จะเอาเอาของก่อน
ดาว
แบบ
Killing spree.
โมโคตัว
ไม่ต้องไม่ต้องตามเยอะไม่ต้องตามเยอะระวังตัวไกล
ไม่ตัวไกลปืนกากพี่ตัวไกลปืนกากปืนกากปืนแบบปืนใบสั่นนะปืนโพบอะ
รอรอรอพี่เก็บของ โอเค
จะดาวแล้วพี่เดชเจ็บมาก
จะดาวพี่
ตัวบ้านเขาเจ็บไปนะพี่เดชแบบเจ็บจัดๆเลย
หืมเก้าสิบไม่ตาย
เฮ้ยไม่ตายน้องมันยิงอย่างเยอะ
เฮ้ย
เฮ้ยเอาเนี่ยติดอีกแล้วติดอีกแล้วติดอีกแล้ว
สวย เฮ้ย
Killing spree.
สวยอันนี้ปืนใบสั่นพี่เดชใบสั่นมีแค่ใบสั่นอันนี้
โอเค แป๊บนึงนะ
ผมเพิ่งเกิดตัวคอนอ่ะ
ไม่หนึ่งหนึ่งแล้วนี่ว่ะ
ใช่ใช่ ชิดละ ได้
เอ้าคือเข้าหัวพอตาย อย่าไปหาสุ่มเรื่องคนดูปืนกาก
เอา
หยอก เอ้าเฮ้ย skill กดเอง สมองไม่สั่งการ แย่แล้ว
Team
มาเลย
ไหว
เฮ้ย
เฮ้ย ปรบมือให้ตัวเองปรบมือให้ตัวเองไอ้ฟ้าแม่งมีประโยชน์แล้วว่ะเฮ้ยมีประโยชน์ก็ตอนนี้แล้วว่ะ
ชมผมหน่อยพี่
เก่งอยู่เนาะไปเราไปอีก สมองไม่ทำงานเออมันคือเราคือผมไลฟ์ตั้งแต่เที่ยงคืนใช่ปะแล้วก็ผมลง ประมาณตีหนึ่งแล้วผมขึ้นอีกทีประมาณหกโมงแล้วก็ผมไลฟ์ตั้งแต่หกโมงถึงเที่ยง แล้วก็ผมก็ลงแล้วก็มาขึ้นตอนเนี้ยมือมันก็เลยแบบมือมันมือมันเหมือนจะไปนะแต่สมองมันไม่ทำอะไรแล้วอะ มือมันไปอย่างเดียว
ร่างกายต้องการ ร่างกายต้องการพักผ่อน
เออนิ้วแม่งเดินไปอะแต่ว่าสมองแม่งเหมือนไม่รู้จะต้องทำอะไรต่อ
ปืนไอเด็ดเฟื่องฟูกันจัง
อืม ปืนพร้อม เกาะพร้อม
ดูปืนฟ้าเลยพี่
ฮะ ปืนนิ่งเหรอ
นี่ตัว
โอ้ปืนดีแล้วน้อง
เรื่องกด
ตัวผมเปลี่ยนผมเปลี่ยนนะ
เอาเลยน้องซัดเลย
อุ้ย
งานผม
เอ ดับเบิลยู
ไม่มีพลาดหนึ่งหนึ่งไม่มีพลาด
ซ้ายนอกมีพี่
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
สองตัวนะไอ
สวย
มาเลยปะ
หน่อมสไนให้ข้างนอก
จ้า
เอาลาที่อีกแล้ววะ
ก็มาดิ
คนละที่กันหรอ เฮ้ย ลาคิวเฉยเลย
เจ็บอยู่ด้วยนะเมื่อกี้เนี่ย
ทำภารกิจล่าหัวแล้ว
ยาไม่ปั๊มเน้นซ้ำไปก่อน เฮ้ยมีคนยืน airdrop อยู่โพชินก airdrop ซาร์ด airdrop ซาร์ด มาฟ้า ขาเองมันสั้นหรือเปล่าวะน้อง ไม่เองดูวิ่งช้าจัง
น่าจะฟาร์มอิ่มเกินตัวอ้วน
เออว่ะมีความเป็นไปได้ เราอาจจะต้องทิ้งของในกระเป๋าเพื่อให้วิ่งเร็ว
ยิงกันเหรอ
ขอของหน่อย
มันนั่งแอบอยู่ฝั่งนู้นอ่ะ
ได้ได้ยิงฮะ น่าจะดาว
ดาวหนึ่ง
ดาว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 
ใช้ skill ค้นหาและทำลาย
Double kill.
สี่ให้แดงๆ
เลย
Triple kill.
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
มีตัววิ่งไปซ้ายผม
เรียบร้อย
Quadra kill.
น็อกสาม
บ้านตู้ไม่เห็นเรามีตัว คุณตี้กันนะ
โอเค ฟ้านี่มายืน airdrop ก่อนฟ้า
โอเคครับ
เราเอากอสี่ก่อนดีกว่า ถ้าเราถ้าเรามีกอสี่ตอนนี้คือไม่มีใครเอาเราลงละ
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
เราจะเป็นราชาละ ราชาเล้ง
อืม พี่ปั้นเท้าขึ้นหรือเปล่าเมื่อกี้เท้าขึ้นพี่ปั้น
เออใช่
ใช่ใช่ ไปแล้วละ
สวย
ตี้
หวานเจี๊ยบหวาน
เอ ดับเบิลยูนะพี่
ของอยู่นี่
เจี๊ยบ
เคยอยากเล่น
เท้าขึ้นอีกอะป้อน
ใช่ใช่ใช่โอ๊ยช้าง
บนยิงพี่
ฟ้าเองโดนอะไรยิง
บนเขา โดนบนเขาพี่บนเขา
ป้อนสองตัว
ตรงเสาไฟ
ใช้ skill ค้นหาและทำลาย
ขอของหน่อย
จะดาวหนึ่ง
พี่กำลังไป
เลย
เจ็บดาวดาว นั้นละสี่สิบเลยมันไม่มีเกาะกันอะ
Dominating.
สวย
ดาวหนึ่ง ไปช้างดาวใช่ไหมพี่
บนเขาทางพีคมีมาอยู่ไหมพี่
ใช่ ตอนนี้เขาพีคแล้วก็หน้าโรงเรียน
บนเขาทางพีคหนึ่งต้องมานะ
มีสองที่ เดี๋ยวเราไหลไปหน้าโรงเรียนก่อนแล้วกัน
โอเค
เฮ้ย
บนเขายังอยู่พี่
ดาว เริ่มคมแล้วเว้ยเริ่มคมแล้วเว้ย
Unstoppable.
เริ่มคมแล้วเว้ยนิ้วเริ่มนิ้วเริ่มไปแล้วเว้ย เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย มีผู้ท้าชิงคนใหม่ ก็มาดิวะ
ขอของหน่อย
ไอ้กบ
กำลังยึด
ใช้ skill
ริยานนะ
จุดชุบชีวิตอยู่
ค้นหาและทำลายเลย
ไอ้กบริยานเดินละมากไหม เอาเลยบอน้อง
ตรงมากเลย
ใส่กระอาอยู่บอ
อู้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 
อุ้ย
อู้อู้เนี่ยมันสวนหัวด้วย
ถูกป้อนได้
เอ้า เขาสาม
เอ้าเฮ้ย
แตกหนึ่งเต้นั่ง
โอ้
บักฮานี่มึงเฮ็ดเกินหน้าที่อีกแล้ว
ดูยาวๆนะพวก
ขอโทษพี่
โอ้ย
ไม่คิดว่าเม็ดเดียวจะแตกเลย
โอ้ ยมันหันมาสวนหัว อะไรวะ
ตัวนี้เหรอตัวนี้สวนแล้วก็ตัวข้างบนซ้ำเหรอ
อุตส่าห์ไม่ ใช่อุตส่าห์ไม่ยิง แม่ง
เราต้องแก้แค้นว่ะใครมันมาซ้ำน้องเราวะเฮ้ย
แต่มันวิ่งลงมาพี่ไม่วิ่งลงมา
อ่าวันนี้โดน
เนินเนิน
เจ็บพี่เจ็บเจ็บหกสิบ
สุดจัดเกมนี้เดือดไปไหน
ฟ้าตัวซ้ายอีกวะนะไอ้วอขาวอ่ะ
พยายาม เดี๋ยวเดี๋ยวฟ้าเจาะให้เดี๋ยวฟ้าดูให้
ใช้ skill ค้นหาและทำลาย
เออ
โอ้โหตัวนี้นะไม่ตาย
เลย
ใช่ใช่
ซ้ายดาวเหลือวงโค
โอ้โห
หลังหลังมาพี่หลังมาหลังมาทางหอนาฬิกา ไอตรงถนนเลยพี่กดตีจะ เดี๋ยวผมยิงให้
ไปช่วยป้อนก่อน
โหเล่นใบด้วย
ไหลเข้ามาในโรงงานเลยพี่ เดี๋ยวผมขึ้นไป
กองไฟ
Rampage.
นั่น
ได้ได้
ตอนนี้หน้าโรงงานนะจุด จุดแคมป์หน้าโรงงานอะ ที่มันเป็นหลุมๆอะ เป็นร่องเป็นหลุมเป็นบ่อ
เท้าขึ้นเลยเท้าขึ้น
วิ่งขึ้น
ศึกนี้เดือดใครจะครองแชมป์
น่าจะอยู่ในตู้
ไปใส่แล้วเฮ้ย เอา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  เอาบักฮานี่ มึงคิดผิดแล้วน้อง เอา ซัดเลย
โอ้โหกับระเบิดมันตั้งอะไรขนาดนั้น
ซัดเลย
ผิดบ้างครับพี่
ทรมานมัน
มาแล้วกระสุน
ไว้นึง
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
กระสุนอยู่พี่
ยังไม่หมดอีกนะเราเบิดมัน เดี๋ยวจะ
ไปเอาอันนี้ดีกว่า
จะแย่ดับอ่ะ
มันตั้งขนาดนั้นเลยอ่ะ
อืม ไม่อยากให้เราใช้ดิ
นี่นี่ถ้าเป็นตั้งบนบ้านแล้วเราวิ่งขึ้นไปหามันนี่เราเรียบร้อย
เฮ้ยขวาขวา
เฮ้ยขวาสอง
เลยนะพี่
ตัวไปเต็มเลย
ตัวขวาสองตัว
เฮ้ยทำไมมันไวจังอะมันดีดมาเหรอ
ดาวหนึ่งหนึ่ง
มันดัดมันดัด
ดาวแล้วพี่ดาว
ไปไป
ตอนไหนดาวจะวิ่งไปชุบ
ตัวแย่ดับอ่ะแล้วตัวแย่ดับ
ขอของหน่อย
ยังอยู่ไอ้ดอปอยู่เลยฝั่งขวาไอ้ดอปอะ ดาว
Killing spree.
หมด
แตกหนึ่งเต้นั่งดูยาวๆนะพวก
คนละตี้กัน ลัดมันมา
Killing spree.
เม็ดเดียวจอดเม็ดเดียวจอดเฮ้ย หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ ไฟมีท่านอีกไหมน้อง
ไม่มีครับ
ตูวับมีไหมน้อง
ไม่มีทักอย่างเลยครับพี่ชีวิต
แตกหนึ่งเต้
ไม่ทัน
นี้
นั่งดูยาวๆนะพวก
การละ โลกเข้าไปแล้วเขาเป็นหัวแถวกันแล้วตอนนี้ เขาจะไปสุดแถวแล้ว
<laughs>
เขานำหน้าไปไกลแล้ว
เฮ้ยซ้ายมี ซ้ายมีฝั่งสลิงพี่เมื่อกี้ล่างเนิน
ที่เป็นนะพี่เดชในตัว
โอเค นี่เราไปช่วยป้อนดีกว่าช่วยข้างในนู้นดีกว่า
ผมใส่โดนเช็คให้ ได้ครับ
เนินเอ้ยแต่ว่าเนินก็น่ายิงว่ะ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เนินตายวะนะ
เจ็บอยู่
อันหนึ่งนะหนึ่งโอ้โหโดนเปิดอีกแล้วอะไรวะ
อุ้ย
คนไทยเป็นอะไรชอบหลอย
ฝาเข้าตู้ฟ้า เราต้องดึงราชาขึ้นมา
โอเค หลักหลักหลังคาก็มีพี่หลังคาก็มีนะ
ขอของหน่อย
ในวันที่ราราชาป่วยเราต้องเซฟราชาเว้ย
หลังคามีด้วย อุ้ย มันไม่มีชุบไว้ คือแบบไปกินนะ ไว้
ฟ้าอย่าฟ้า
เอายาวหน้าหัวมัน
ฟ้าจะทำเกินหน้าที่อีกแล้วนะ
แต่ มันมีสี่ตัวนะพี่พี่แนวครบที่นะ
โอเค
Killing spree.
ตายไปตัวนึง
เมื่อกี้เห็นปะ
ตู้มีตัวเข้าตู้มีตัวเข้า
เนินยิงพี่อ่ะเอ้ย
ผมรับกระสุนไหวผมรับกระสุนไหว
ดาวดาว
สวยเหลืออันนี้เมื่อกี้ข้างนอก
แล้วหนึ่งนะน้องพี่ซื้อของก่อนฟ้า มาแล้วฟ้ายิงมันฟ้า
ไฟ อุ้ยไฟเม็ดเดียวไฟเล่น เอ็ม พี ไฟ
เก้าสิบ ชุบให้
ขอบคุณนะ
Killing spree.
ไม่โดนให้ครับ
เนี่ยไปหน้าผม
ใช้ skill
มัน
กำลังไป
ค้นหา
เน้นเร็ว
ดาวแล้วจะ
และทำลาย
มันเน้นเร็ว
ดาวแล้วจะดาวแล้วมันจะวิ่งเข้าไปช่วยเพื่อนมันนะ
เลย
ฟ้าดักตู้ฟ้า
ดาว จะดาวแล้วเจ็บเลยเจ็บมากเจ็บมากบังให้พอผมบังให้พอผม
มาดูครับ
ดาวดาว
เนินแล้วกดทำไม
ก็ลองสไนตรงนั้นฟ้า
Killing spree.
โชว์ฟอร์มนี้ทีมแชมป์นอนมา
เนินเนินล่วงแล้วครับพี่เนินล่วงแล้ว
โอเค
กดจังเลยเนินเป็นอะไรเนี่ย
เออเด็กกี่ขึ้นนะ
พี่พันยาเปิดจุดนะ
ใช่เด็กกี่ขึ้น มงกลหรือเปล่า
เฮ้ยนี่ยังมีอีกอ่ะ
อยู่บนหลังคาหรือเปล่า
ผมพันยา จุดยังขึ้นอ่ะ
เฮ้ยนี่ไงเอ้าฟ้าทำไมตอนแรกเองอยู่กับมันมันไม่ยิงกับเองวะ
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ให้ของขวัญมันพี่ให้ของขวัญมัน
ไม่รู้ จัดไปเลย วีตูม
สวย
นั่งดูยาวๆนะ
เอ๊
อืม
สุดยอดสุดยอดสุดยอด โดยรวมถือว่าซองนี้ดีครับทุกคน ไปหาสุ่มกันเลยครับ ดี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  reload เร็วยิงแรงสำหรับคลิปวิดีโอในมือนี้ก็จบไปแล้วนะครับผมไผชื่นชอบอย่าลืมฝากกด ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็กดแชร์ออกไปเพื่อที่จะให้มีคนเบิ่งเยอะๆและก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอถัดไปก็ ขอบคุณหลายๆที่ดูกันมาถึงตรงนี้ใครเบิ่งมาถึงตรงนี้พิมพ์คำว่า กาให้หน่อยนะทุกคนพิมพ์คำว่ากานะกอไก่แล้วก็สระอาในคอมเมนต์นะผมอยากรู้ว่าทุกคนเนี่ยดูจบกันหรือเปล่าอืมไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับผมจักสิเป็นอีหยังดอกช่วงนี้อะ ขี้เกียจลงคลิปด้วยดิ <laughs> ไปกันเด้อ บ๊ายบาย